สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ พี่แอดมินพรพารวย สุนำโชค
ค่ะ
ค่ะ
ชัยนำโชคค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ บ่าวชัยนำโชค หรือว่าชัยนำโชคนะคะ มื้อนี้ก็ได้มาตามอีกคือเก่าเด้ แฟนคลับก็คิดฮอดคิดถึงเด้ อ.ศักดิ์สิทธิ์นี่ งวดที่แล้วนี่สุยเนาะ
ครับผม
ให้ 35 ออก 36 คือบ่ให้ 36 โลด ให้หยังก็ว่า 35
ปู่เพิ่นว่ามันจะมา 35
บ่
ก็เลยให้ 35 ไปออก 36 งวดนี้ปู่ว่าบ่พลาด
แม่นบ่ งวดนี้ปู่ว่าบ่พลาดเลยบ่ค่ะ
ครับผม รับประกันให้ปู่ว่างวดสิมาวันที่ 16 เมษายน ปี 2568 นี่ คันบ่ถืกกองสลากนี่ไหม้แท้ไฟ ศาลากลางก็ไหม้มาแล้ว มันเดือดๆ
เออ
กองสลากนี่เตรียมตัวใหม่เลย ปู่ว่า
ถ้าบ่ออกตัวนี้
ปู่แล้วปู่สิไปเผาเอง เฮาบ่ได้ไปเผาดิ
ค่ะ
อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นี่บ่ได้ไปเผา
ปู่ว่าถ้าบ่ออกให้ตัวนี้นี่ เตรียมใหม่
เตรียมใหม่เลยกองสลาก
ต้องออกตัวนี้เท่านั้น
ครับผม
โอ้ แสดงว่าปู่มั่นใจได้เนาะ
ปู่มั่นใจ
ค่ะ
อยากให้เอฟซีเฮา
ค่ะ
ได้รับทรัพย์ก้อนโตให้ได้เงินใช้
ค่ะ
สงกรานต์ ค่ะ เที่ยวสงกรานต์
ค่ะ
ทั้งคนใช้เงินจนเพลินจนหมด จะได้คืนมา
ค่ะ
แนวทางรัฐบาลไทยลอตเตอรี่
ค่ะ ตัวใดลอตเตอรี่นี่
สามตัวตรงๆ
ค่ะ
ตามเลขสูตร ผมให้สามตัว
ค่ะ
สามตัวตรง สามตัวแตก
ค่ะ
468 468
ค่ะ บ่ธรรมดาเด้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
มื้อนี้เป็นจังไดตามที่ว่าปู่มาให้งวดที่แล้วให้ 35 ออก 36 ปู่ว่ามันสิออก 35
ครับผม ปู่ก็มั่นใจ เพราะว่าที่ผ่านมาก็ให้เขา มันเข้าเด้ ปู่ให้ก็เข้ามาทุกงวดเพราะว่ารัฐบาลให้เฮาให้
ค่ะ
35 36 35 36 ออกคือนี่
ค่ะ
ให้ 36 36 ออก 63 36 87 587
587
ครับผม สามตัวที่รัฐบาลประกาศ
ค่ะ
เลขล่าง 36
ค่ะ
1 เมษา
ค่ะ
บัดนี้ปู่มั่นใจจะให้แนวทางรัฐบาลไทยให้เอฟซีเฮา
ค่ะ ก็คือว่าถ้าบ่ออกตัวนี้ให้นี่เตรียมใหม่เลยว่า
เตรียมใหม่
ค่ะ
หลายสำนักเพิ่นให้เพิ่นสิไปนั่นไปนี้ของเพิ่นแต่ว่าปู่นี่มั่นใจว่ากองสลากนี่ไหม้
ค่ะ
ไหม้แท้แน่นอน เรียบร้อย
ค่ะ โอ้โห ย้ำให้อีกเทื่อนึงแหน่ ย้ำความมั่นใจให้เอฟซีแหน่
468 468 498 ให้กลับ ให้กัน ให้กันนำ
ค่ะ
468 498 468 498 กันบ่ออกนี่ กองสลากเตรียมตัวใหม่เลย ไปประกาศอยู่ไสก็ใหม่อยู่นั่น
ค่ะ
ประมาทบ่ได้
สุดยอดค่ะ สุดยอด ประมาทไม่ได้นะคะพี่น้องเด้อ แสดงว่าบ่ธรรมดาเด้นี่เนาะ
ครับปูบ่ธรรมดาเลยปู
ค่ะ
ตึกถล่มก็ถล่มมาแล้ว
ค่ะ
เหลือแต่กองสลากสิไหม้บัดนี้
อืม
ยังอย่างเดียวกองสลากสิไหม้
อืม
ปูว่า อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์
อืม
ว่าศักดิ์สิทธิ์ให้ไปเลยแนวทางปูนี่
อืม
กันมันบ่ออกนี่ กันบ่แตกสามตัวตรงๆ ที่ปูให้โตไปบอกเอฟซีเฮานี่ ไหม้
อืม
กองสลากไหม้ทันทีเลย ไปประกาศที่จังหวัดใดไหม้จังหวัดนั้นกองสลากกัน
ตึกก็ถล่มมาแล้ว
ครับผม ตึกก็ถล่มมาแล้ว นี่คือแนวทางรัฐบาล
ค่ะ
468 498 468 498 สองตัวล่างเน้นๆ สองตัวล่างเน้นๆ 6292
โอ้ สองตัวล่างเน้นๆ ยังก่อค่ะ
6292 เน้นๆ สองมาแน่นอน 6292 เน้น
ค่ะ ผู้ใดมักเมื่อยมักแล่นฟาดไปโลด
ๆ ครับผม
แนวทางเนาะค่ะ แนวทาง
ครับผม รัฐบาลไทยเฮา ค่ะ ปูก็มั่นใจรับประกันให้คือเก่า
ค่ะ
กันบ่แตกตรงๆ ไฟสิไหม้กองสลาก
อืม
ตึกถล่มมาแล้ว เหลือแต่ไฟสิไหม้กองสลากต่อไป
อืม ค่ะ
หลายสำนักหลายอาจารย์บ่ต้องหนีไปบวชดอก
ค่ะ
บ่ต้องไปบวช
บ่ต้องไปบวชแล้ว
บ่ต้องให้เขาตีเจ้าของ
อืม
ปู่นี่ล่ะสิไปจัดการ ปู่ว่า
นั่นบ่ค่ะ
บ่แม่นออศักดิ์สิทธิ์ดิ
ค่ะ
ปู่เฮาสิไปจัดการเลย ไม้ปื้มขึ้นรถไฟ
ค่ะ
ระวัง
ระวังมันบ่ค่ะ
รัฐบาลไทยเฮาให้งวดนี้ระวัง
ระวังเลยมันบ่ค่ะ
ครับผม 468 498 เฮาปีนลงมา
ค่ะ
เฮากัน เฮาบ่ประมาท ปู่ว่าบ่ต้องประมาท มันไหม้แท้ กองสลากกันบ่ออก
ค่ะ
สามตัวตรง สามตัวแตก 468 498 เลขล่าง
ค่ะ
เลขล่าง 9262 9262 ก็เฮาก็ให้หางเดียว แต่ว่ามันกลับหัวได้
ค่ะ
เฮาให้ 62 ออก 92
ค่ะ ตามลัทธินี่ที่ปู่มาบอกนี่ งวดบางอย่างนี่ก็แค่ผิดแต้มเดียว ก็คือสุยแต้มเดียว
ครับผม
ให้ 35 ออก 36 ปกติมันสิเป๊ะแม่นบ่คะอาจารย์
ครับผม งวดก่อนพุ้นมาตรงเป๊ะ ตรงเป๊ะ
ตรงเป๊ะ ตรงเป๊ะมาเลยเนาะ
แต่ว่างวดนี้ก็ตรง แต่ว่าเฮากันกองสลากไว้ คือวันพุธ พุธคือ 4
ค่ะ พุธคือ 4
ยามดีคือ 6
โอ้ ค่ะ ว่า
เลขเด่นคือ 8
เอาใหม่เลยค่ะ พุธ พุธ 4
พุธคือ 4 ยามดีคือ 6
ค่ะ
เลขดีคือเลข 8 รวมเป็น 468 ถ้าพลิกมาเป็น 498 468 498
อืม
แตกแน่นอน สามตัวตรงๆ
อืม ค่ะ
แล้วให้ลงไปล่างน้ำ ปู่เฮา อีพ่อเฮาน่ะ ปู่เฮา
ค่ะ
ให้ลงไปล่างน้ำ
ค่ะ
ยามดีคือ 6 ให้ 6 62 92 62 92 62 92 ให้ไปซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลไทยเฮา ปู่มั่นใจบ่ออกใหม่แท้ กองสลาก
ค่ะ
ประมาทลองเบิ่งบ่เกิน 3 เดือน
ค่ะ
ถ้าให้เลยบ่เกิน 3 เดือน กันเลขบ่ออกที่ปู่บอกนี่ ออกศักดิ์สิทธิ์เว้านี่
ค่ะ
กองสลากไฟสิไหม้
ค่ะ ให้ว่า
บ่เหลือ
แสดงว่ามั่นใจค่ะ
มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์
มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ปู่เคยให้ถูกมาทุกงวดทุกงวด
ค่ะ
มีงวดบางหนึ่งสุย
ค่ะ ก็สิมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้
มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
งวดเมื่อกี้นี่ ที่ผ่านมาหลวงปู่ให้ถืกตลอด
ค่ะ
มีงวดเมื่อกี้นี่มันสุย
ค่ะ
หลวงปู่สูนแฮงเลยให้ต่อเลยงวดนี้ ให้ต่องวดกันบ่ถืกนี่ 468 498 6292 นี่ กองสลากเตรียมตัวเลย บ่เกิน 3 เดือน ไฟไหม้ทันที บ่เหลือหยัง ไปประกาศที่ไสไหม้อยู่บ่นั้น ออกไปสัญจรต่างจังหวัดนี่ไหม้ทันทีเลย กองสลาก
ค่ะ บ่ธรรมดา ดุเดือดเลยบ่คะเนี่ย
ห่วย สู้กันคักนี่ กันเจ้าบ่สู้เพิ่นว่าให้ดิ
ค่ะ
กันเจ้าบ่เชื่อนี่ก็เรียบร้อยอีกกองสลากนี่
ค่ะ
ไหม้ตึมกันมานั่นบ่มีไผรับผิดชอบดิ
ค่ะ
แนวทางรัฐบาลไทยให้ตรงๆ ไม่ต้องกลับ สามตัวแตก
ค่ะ โอ้ ดุ
ให้เดือด สองตัวล่าง
ค่ะ
468 468 498 4 ก็คือวัน
ค่ะ
หลายสำนักเพิ่นให้เลข 4 แต่ว่าน่าจะมาหลักร้อย
หลักร้อยอันบ่
กูว่ามาหลักร้อยกันมา
โอ้ เห็นว่าจะรู้ว่าหลักใดเป็นหลักใดเลยเนาะค่ะอาจารย์
ครับผม
งวดนี้มั่นใจแฮง
468 498 468 498 เลขล่าง 92
ค่ะ
9262 9262 มาแน่นอน
ค่ะ บ่แม่นว่าปู่เฮาว่ากองสลากสิไหม้ เขาเจ้าสิบ่มาไหม้แต่ปู่เฮาซะก่อน
บ่ย้าน บ่ย้าน ปู่บ่ย้าน ปู่หายตัวได้ เดี๋ยวนี้ปู่ไปอยู่กองสลากแล้วก็ได้ มีแต่หมู่ปู่
เออ
อยู่แถวกองสลาก
ให้ว่าปู่นี่บ่ท่าย้านเลย
บ่ย้าน
บ่ย้านบ่
อยู่กองสลากอยู่แถวนั้น สาธุตบ่ได้แปลอยู่แถวนั้น มีแต่หมู่ปู่เบิด
โอ้ ปู่นี่หมู่หลาย
ไปเป็นพัน
ค่ะ โอ้ ไปเป็นพันเลยเนาะปู่
ไปลุ่มเที่ยเดียวไหม้ปื้มโลดนั่น กองสลากเฮา
จังว่าปู่
บ่เสียบ่เกิน 3 เดือน ลองเบิ่ง
ค่ะ ปู่นี่บ่ท่าย้านเลยบ่อาจารย์
บ่ท่าย้าน
โอ้
ท่าแต่ไหม้
ท่าแต่ไหม้
ว่าสิไหม้บ่ไหม้ก็เบิ่งบ่เกิน 3 เดือนเรียบร้อย
ค่ะ ต้องออกตัวนี้เด้อ มันบ่ต้องออกตัวนี้เลย
ต้องออกตัวนี้
ถ้าออกตัวอื่นเป็นไปบ่ได้
ไหม้กองสลากไหม้ทันที
โอ้ ดุเดือดข้างนอกอาจารย์เนาะ งวดนี้มั่นใจ
สู้คักตัว
เพราะว่ามันสิเป็นสงกรานต์ปีใหม่ไทย
ครับผม ให้แนวทาง
เออ เอา
เอฟซีเฮา
ค่ะ ให้ว่าเอาโชคเอาหมานนี่ต้อนปีใหม่เลยเนาะ
ครับผม
จนว่ามั่นใจคักปานนั้นพุ่นแล้วเนาะ
มั่นใจแล้ว ปู่ให้แนวทางต้องมั่นใจ เพราะหลวงปู่นี่ให้
ค่ะ
เข้าสู่งวดสู่งวดส่วนมากพลาดนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ
แนวทางที่ปู่ให้นี่
ค่ะ ให้ว่าพลาดมีหน่อยเนาะ
ครับผม พลาดมีหน่อย งวดนี้ปู่ก็มั่นใจ
ค่ะ โอ้ ให้ว่าล้านเปอร์เซ็นต์เลยงวดนี้
ครับผม
จังไดมันก็บ่ไปไสแท้ล่ะ
เป็นวันพุธตรงวันพุธพร้อม
ค่ะ
พี่แอดมิน
ค่ะ
เอฟซีเฮานี่สบายใจเลย
ค่ะ
ทำตัวสบายสบาย
ค่ะ
ให้ไปซื้อแนวทางลอตเตอรี่
ให้ว่ารอรับทรัพย์เลย จับลอตเตอรี่นี่รอรับทรัพย์เลย
พันคูณพัน
พันคูณพันเลย บ่มั่นใจตัวนี้ สามตัวนี้พันคูณพัน
มั่นใจ ให้เฮาตัดเองพี่แอดมิน
ค่ะ
468 498 468 498 ให้เฮาตัดเอง
ค่ะ
468 498 มั่นใจให้ซื้อพันคูณพัน
ค่ะ ปานนั้นพุ้นละติค่ะ
ครับผม
มั่นใจ จังใดก็รอรับทรัพย์
ก้อนใหญ่
แตกแน่
ครับผม ก้อนใหญ่
เขาแตกคือเฮาแตก
เอา รัฐบาลนี่ละ เขาจะประกาศออกมา
<laughs> รัฐบาลแตกแน่แม่นบ่ค่ะ
แตกแน่ ไฟไหม้ทันที กันบ่ออกตัวนี้ ปู่มั่นใจปานนั้น
ค่ะ
เพิ่นรับปากแล้ว
ค่ะ เพิ่นรับปากแล้วบ่ค่ะ
รับปากแล้ว กัน มึงกันสูบ่ออกตัวนี้ กูสิไปสุมเลย
เออ
ปู่พ่อกันแล้วนี่ เพิ่นรู้จักกันเบิดนี่ทั่วประเทศนี่ ไปไสเพิ่นรู้จักเบิดกันเบิด
ค่ะ
ปู่เฮา เพิ่นว่าย้าน ปู่เฮาเพิ่นว่าย้าน
ค่ะ ให้ว่าท้าได้เลย บ่ออกงวดนี้เตรียมใหม่เลย
เตรียมใหม่แล้วกองสลาก
อ๋อ
เฮาบ่เฮ็ดหยัง อ.ศักดิ์สิทธิ์บ่ต้องเฮ็ดหยัง อยู่ซื่อๆ เพิ่นว่า
ค่ะ
เดี๋ยวกูสิจัดการเอง ปู่บอก
เพราะฉะนั้นต้องออก
ถูกต้อง บ่ออกก็ลองเบิ่ง ปู่ว่า
ค่ะ
ปู่บอกว่ามึงบ่ออก มึงลองเบิ่ง มึงอยากลองกับกู บ่ไปลองกับอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ดิ
ค่ะ ลองกับปู่
ลองกับปู่ จังซั่นสูไปเซ็นไปไหว้ไปกราบเป็นหยัง ปู่ว่า
อ้าว
เดี๋ยวพวกสูเจอแน่
ค่ะ
ปู่นี่ให้มาถึงทุกงวดทุกงวด
ค่ะ เอามานี่ให้ อ.ศักดิ์สิทธิ์จับตัวเลขให้นะ
มา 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 พี่แอดมินเฮา
ค่ะ อันนี้เนาะค่ะ งวดประจำ เอาออกจากข้างจังหน่อยนะ สิบ่ได้เห็นหน้าหล่อๆ เออ สั่นล่ะเนี่ยสิ เออ อ่ะ อีกลงอีกหน่อยหนึ่ง
ครับ
โอเค โอเค เออ เนี่ยกำลัง นี่ เอางวดประจำวันที่ 16 เมษายน อ.ศักดิ์สิทธิ์นะคะ บน 468 498 เลขล่างเน้น 62 92
ครับ ปู่กันให้เรียบร้อย พี่แอดมินมั่นใจ ค่ะ ปู่เฮากันให้เรียบร้อยแล้ว จาก 6 เป็น 9 จาก 9 เป็น 6
จังใดก็เป็นแนวทางเนาะอาจารย์เนาะ ครับ บ่ออกตัวนี้มันสิออกตัวใหม่บ่
บ่ครับ
โอ้ ออกตัวนี้แน่นอน
ปู่มั่นใจ ออกแน่นอน
ค่ะ
งวดวันที่ 16 เมษายน ปี 2568 468 498 468 498 เลขล่าง 9262 6292
ออกแน่
ไม่ต้องกลับ
มั่นใจบ่ต้องกลับเลยเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ขอบคุณอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ